ข่าวต่อไปครับจะพาทุกท่านไปดูการทำแป้งร่ำเกลือจืด
หือ
เป็นของโบราณนะฮะ
เหรอ?
แป้งร่ำเกลือจืดท่านผู้ชมเอ๊ะคืออะไร
นึกไม่พอ นึกไม่ออกอะ
อันนี้ดูภาพฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวดูภาพแล้วผมจะอธิบายไปด้วยคือลักษณะเนี่ยคล้ายกับดินสอพองคนโบราณเนี่ยเอามาใช้ทาหน้านะฮะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะนี่แหละฮะเขาเรียกว่าแป้งร่ำเกลือจืดซึ่งถ้าดูผิวเผินก็เข้าใจว่าเป็นดินสอพองจริงๆนะแต่จริงๆอ่ะ
ค่ะ อืม อืมมันมันเหมือนมากเลยอะ
ใช่ชื่อเรียกเฉพาะชื่อเรียกเฉพาะเนี่ยเรียกว่าแป้งร่ำนะฮะซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่คนส่วนหนึ่งยังไม่รู้จักนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเขามีการทำนาเกลือกันประมาณ
ค่ะ
สี่พัน กว่าไร่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณสมยศหลำวันนะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลบางนาลี่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยจึงได้มีการสกัดเกลือจืดครับ
อืม
ออกมาจากเกลือสมุทรละฮะแล้วก็ผ่านกระบวนการสตุหรือทำความสะอาดฆ่าเชื้อตามวิถีภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่โบราณซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนางสนมและข้าราชบริพารเนี่ยเขาจะนำเนี่ยฮะแป้งร่ำใช้ในพระราชวังนะฮะ
โอ้โฮ
เพื่อเอามาดูแลผิวประทินโฉมอย่างเช่น
ค่ะ
ขัดหน้าหรือว่ารองพื้นก่อนแต่งหน้า
อืม
เพราะว่าเกลือจืดเขามีคุณสมบัติคือดูดซับความชื้นได้ดีก็จะไปช่วยลดความมันบนผิวหน้าไง
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเกลือจืดยังมีคุณสมบัติเป็นสารที่ไม่ละลายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นจึงใช้ทำประโยชน์ได้หลายอย่างอย่างเช่นทำชอล์กเออ
อืม
แล้วก็ทำปูนปลาสเตอร์เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนการทำแป้งร่ำเกลือจืดเนี่ยตามภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะฮะก็จะใช้วัตถุดิบที่เรียกว่าเกลือจืด
อืม
ซึ่งใช้สำหรับทำแป้งร่ำประทินผิวนะฮะส่วนดอกเกลือและเกล็ดเกลือเนี่ยจะใช้สำหรับประทินผิวกายนะฮะอันแรกนี่ใช้ผิวหน้านะฮะแต่ว่าถ้าเป็นดอกเกลือกับเกล็ดเกลือเนี่ยจะใช้ทาผิวกายนะครับ
อืม
ซึ่งทางกลุ่มเนี่ยก็จะซื้อจากชาวนาเกลือในพื้นที่โดยตรงเพื่อช่วยกระจายรายได้โดยหนึ่งปีจะทำได้หนึ่งครั้ง
ว้าว
จากนั้นนำมาล้างแยกดินแยกหอยและทำการสตุนะครับคือไล่ความชื้นด้วยการคั่วให้สุกครับนี่นะฮะพอคั่วสุกแล้วเนี่ยก็จะมีสีขาวยังไม่จบนะฮะโอ้โหกรรมวิธีเยอะคือนำไปหมักในน้ำแปดชั่วโมงจนเป็นเนื้อครีมแล้วนำไปใส่แม่พิมพ์ขึ้นรูป
ค่ะ อือฮึ
ตากแดดสี่วันครับ
โอ้ โฮ
เสร็จยัง
แป้งร่ำเกลือจืดกว่าจะได้เหรอ?
ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จนะ
อา
ตากแดดสี่วันเสร็จจากนั้นเพื่อความสะอาดจริงๆนะฮะคือนำมาอบฆ่าเชื้อ
ค่ะ อืม
โดยใช้ตู้อบที่อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับซึ่งเนี่ยฮะท่านผู้ว่านะฮะท่านขจรศรีชวโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามท่านก็บอกเลยนะฮะว่าจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเป็นหนึ่งในต้นกำเนิดของแป้งร่ำเพราะว่ามีนาเกลือเยอะไง
ค่ะ อา ใช่
เรียกว่าเป็นแหล่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูง ทางกลุ่มแป้งร่ำตำบลบางนางลี่อำเภออัมพวา ได้มีการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน และของบรรพบุรุษในการพัฒนาสินค้า ให้ถูกสุขลักษณะสะอาดปลอดภัย ทันสมัยแล้วก็ที่สำคัญครับ คือสะดวกต่อการใช้งานโอ้ท่านผู้ว่าดูท่าทางแบบทะมัดทะแมงทำคล่องแคล่วมากเลยนะฮะฟังเสียงท่านผู้ว่าพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
อื้อฮือ
ทางวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแป้งร่ำของบางนาลี่เนี่ยนะฮะก็อำเภออัมพวาเนี่ยได้ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ของบรรพบุรุษที่มาทำตั้งแต่เดิมเนี่ยนะในการพัฒนาสินค้าให้ถูกสุขลักษณะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยทันสมัย ซึ่งยังมีการตรวจสอบและวิจัยจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ แป้งร่ำเกลือจืดนะของบางนาลี่ได้รับการการันตีว่าเป็นสินค้าโอท็อประดับสี่ดาว ที่ส่งไปยังขายยังต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นมาเลเซีย อิตาลีฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ถึง หกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ แล้วแต่ผลิตภัณฑ์นะฮะ ซึ่งสมุทรสงครามได้ส่งเสริมกลุ่มนี้นะฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยว ลงมือปฏิบัตินะครับ ก็คือลักษณะเป็นดีโฮปนะครับ ก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับ จุดนี้เป็นศูนย์เรียนรู้จุดหนึ่งเหมือนกัน ที่จะสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ รวมทั้งกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชน คนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี
ต้องไปนะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ หากมีโอกาสค่ะ แวะเวียนไปได้นะคะ ที่จังหวัดสมุทรสงคราม หรือว่าอยากจะเรียนรู้หรือว่าศึกษาวิธีการทำแป้งร่ำจากเกลือจืดก็สามารถติดต่อได้ที่คุณสมยศหลำวันนะนะคะ
อืม
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลบางนาลี่
ครับ
หรือว่าโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง สาม สี่ แปด ห้า ห้า นะคะ เขายินดีสอนให้ฟรีเลย
โอ้ดีเลย
ดีเลยอ่ะ
เนอะปกติเราจะรู้จักแต่เกลือสมุทรเนาะไปสมุทรสงครามอะ
ใช่แล้วก็หมายจะรู้จักแต่แบบดินสอพอง แต่อันนี้คือเห็นกรรมวิธีแบบว่าโอเคนะ
<laughs> เนอะดูสะอาดอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะดูแล้วเราก็มั่นใจเออน่าทดลองใช้ดู
อืม
นะครับ